ฮัลโหลครับชัดหรือยังครับ พร้อมกันหรือยังครับทุกคน ตอนนี้นะครับ น้องอาซาอายุครบหนึ่งขวบแล้ว เย้ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดให้น้องอาซากันดีกว่าครับ แต่ผมว่าเหมือนมันจะยังขาดอะไรไปหนึ่งอย่างนะครับอ่านี่ไงครับผม นี่จะได้เข้ากับบรรยากาศครับผม งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิกตัวเจ้าของวันเกิดเลยนะครับ มาแล้วนี่เจ้าของวันเกิดของเรา น้องอาซานั่นเอง เย่แต่ว่าผมขอแต่งตัวน้องอาซาก่อนได้ไหมครับ อาซาใส่หมวกใส่หมวกอาซา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ โอ้น่ารัก งั้นเรามาลอง Happy Birthday ให้อาซากันดีกว่าครับผมพร้อมไหมอาซาอ้าว Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to อาซา เย้ครบหนึ่งขวบแล้วนะอาซาป๊าป๊าก็ขอให้อาซาเป็นลูกที่น่ารักอย่างนี้ เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าคุณปู่คุณย่า แล้วก็คุณย่าทิพย์แล้วก็คุณป้าหลาย ๆ คนเลยนะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆนะ ขอบคุณนะครับ เย้ Happy Birthday ครับ และนอกจากเค้กนะครับผม พี่ๆ Felina Canino และวิฟเนี่ย ก็ยังมีของขวัญวันเกิดมาให้อาซาด้วยแอบเป็นไงอาซา อยากรู้ไหมว่าข้างในเป็นอะไร ถ้าอยากรู้เดี๋ยวป๊าป๊ากลับไปเปิดให้ดูที่บ้าน โอเคไหมโอเคครับอ่ะผมตอบให้อาซาแล้วครับผม และส่วนของอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถุงผ้าหน้าอาซานี่ ดูอาซาจะสนใจอันนี้นะครับ เพราะว่าน่าจะเห็นหน้าตัวเองครับผม และที่สำคัญเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ทุกคำอวยพรนะครับที่ทุกคนเนี่ยส่งให้อาซานะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆขอขอบคุณแทนอาซาด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้ผมและอาซานะครับ และก็อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปนานๆนะครับ สนับสนุนทั้งผม สนับสนุนทั้งอาซา และก็สนับสนุน Felina Canino และวิฟด้วยนะครับ ผมและอาซารักทุกคนมากๆเลยนะครับไว้เจอกันนะครับ